นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อุกาสะ สุพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนังโภชนัง อุทกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ ข้าพเจ้า ขอบูชา ซึ่งโภชนาหารพร้อมทั้งแกงและกับ ทั้งข้าวหวานและน้ำอันประเสริฐนี้ แด่พระพุทธเจ้า อิมานิมะยังภันเต ภัตตานิสัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิภัตตานิสัปปริวารานิปฏิคันหตุ อัมมหากังทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหารพร้อมกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหารพร้อมกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีบิดามารดา ครูบาอาจารย์ปู่ย่าตายายและญาติมิตรสหาย ที่มีชีวิตอยู่ก็ดี ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี พร้อมทั้งสรรพสัตว์สัตว์ทั้งหลาย ขอให้พวกเขาเหล่านั้น เมื่อได้รับผลบุญนี้แล้วขอจงมีความสุขโดยทั่วกันเถิ
สาธุ
ด ขอพวกเราจงอนุโมทนาทานพร้อมๆกันเถิดเจ้าข้า สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ